ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของข้าวขาหมูครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่าแน่นอนนี่ไม่ใช่ข้าวขาหมูแบบธรรมดาธรรมดาแน่นอนนะครับเป็นข้าวขาหมูที่ต้องบอกว่าแหมเขาทีเด็ดเหมือนกันครับเขาเป็นฟู้ดทรัคครับคุณผู้ฟังเขาพร้อมขยับขับเคลื่อนไปที่นู่นที่นี่ล่าสุดที่เขาไปเนี่ยผมเข้าไปแอบดูมานะเขาไปงานคอนเสิร์ตคาราบาวที่เขาชีจันมาครับคุณผู้ฟังครับโอ้โหต้องบอกว่าคึกคักทีเดียวเหมือนกันนะครับวันนี้เราจะสนทนากับเจ้าของร้านข้าวขาหมูลุงจิ้ม by เฮียสรครับทำไมถึงเป็นลุงจิ้มทำไมถึง by เฮียสรเดี๋ยวได้สนทนากันครับกับคุณอดิสรมั่งน้อยเจ้าของร้านข้าวขาหมูลุงจิ้ม by เฮียสรอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณอดิสรครับ
ครับ สวัสดีครับผม
คุณอดิสรผมเข้าไปดูข้อมูลแหมตื่นตาตื่นใจนะแต่ว่าเบื้องต้นก่อนแอบแซวเมื่อวานไปดูคาราบาวกันมาเห็นคึกคักเลยนะแล้วคนโอ้โหถล่มทลายเหมือนกันนะ
ใช่ครับผม คนเยอะมาก
<laughs> ก็นี่เป็นข้อดีของการที่เราขยับเขยื้อนโดยการใช้ฟู้ดทรัคเนี่ยเนาะไปที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของที่จอดเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ผมถามที่มาที่ไปก่อนครับคุณอดิศรไปยังไงมายังไงครับคือดูข้อมูลเห็นบอกว่าเป็นบรรณาธิการทำหนังสือนะแล้ว ทิ้งงานเลยละแล้วมาทำข้าวขาหมูมันเกิดอะไรขึ้นไปยังไงมายังไงถึงมาทำเรื่องราวเหล่านี้ครับ
ตอนนั้น ช่วงเป็นบรรณาธิการผมก็ทำงานประจำเป็นบรรณาธิการของท่านอาจารย์สมคิดละมังกูล
อืม
ที่มาที่ไปที่ทำให้มาทำ ข้าวขาหมูฟู้ดทรัคเนี่ยพอดีช่วงคุณแม่ผมเขามีการเจ็บขา
ครับ อืม
กับเดินลำบากมาก
ครับ
แต่ก่อนอื่นคือแม่ผมกับพ่อผมเนี่ยเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระและข้าวขาหมูอยู่แล้ว
อ๋อ
เป็นสูตรของคุณแม่ของที่บ้านครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็กลับไปเหมือนกับไปดูแลแม่แล้วก็ช่วยเขาที่ร้านด้วย
อืมอืม
ก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะ เราก็อยากทำเหมือนกัน
ครับ
ร้านเราจะทำอะไรดีระหว่างก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
อืม
บุฟเฟ่กับข้าวขาหมู
ครับ
ซึ่งผมเป็นบรรณาธิการผมทำอาหารไม่เป็นเลยตอนนั้น
อุ้ย <laughs> คือคุณพ่อคุณแม่ทำเราเนี่ยกินประจำแต่ว่าให้ทำเนี่ยทำไม่ได้
ยากครับยากเป็นโจทย์ยาก ใช่ ทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะเราไม่ได้ดูต้นทางเราไม่รู้สูตรแบบ 100% เลย
แล้วดูแนวทางการทำงานคือเราก็ไม่ได้เอาดีทางนี้นะเราก็ไปทางการทำหนังสือเป็นบรรณาธิการไป
ใช่ครับ
แล้วนี่ต้องบอกว่าโชคชะตาจังหวะเวลาจัดสรรจริงๆคือคุณแม่ไม่ค่อยดีขาเดินไม่ค่อยสะดวกเนาะเราก็อยากกลับไปดูแล
ทีนี้ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อทีนี้ถ้ากลับไปดูแลก็แปลว่าทำงานประจำเนี่ยเป็นบรรณาธิการบรรณาธิการอะไรเนี่ยไม่ได้แล้วก็ต้องทิ้งก็ต้องหาอาชีพ
ไม่ได้
แต่ว่า
ใช่ใช่
แน่นอนถึงที่บ้านเราจะทำคุณพ่อทำคุณแม่ทำทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ทั้งข้าวขาหมูแต่ว่าอย่างที่คุณอดิสรบอกคือทำไม่เป็นเลยอ่ะ
ไม่เป็นเลยใช่ครับ
แล้วทำไมถึงคิดจะทำอ่ะ
<coughs> ทีนี้มันเริ่มต้นอย่างนี้
ครับ
พอแม่ผมเริ่มเหมือนกับอาการดีขึ้นและหายแล้ว
อ่า
เริ่มกลับมาทำร้านได้เหมือนเดิมทีเนี้ยผมอ่ะเนื่องจากลาออกมาแล้ว
อืม
ก็เลยมองว่าเออเราจะทำอาชีพอะไรต่อ
อ๋อเพราะตอนนั้นเราตัดใจเลยว่าเราจะดูแลเพราะฉะนั้นต้องออกจากงานประจำก็กลับมาดูแลก่อน
เลย ใช่ออกเลย
อ๋อ แล้วพอคุณแม่ดีขึ้นหายละเราก็ต้องยังไงจะกลับไปก็แหมเริ่มใหม่กันอีก
เรา ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยนั่งมองว่าระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับข้าวขาหมูเนี่ยเราจะทำอะไร
อืม
และคนนี้ไปได้ไอเดียมาจากต่างประเทศไปเห็นเขาทำฟู้ดทรัคกันที่ต่างประเทศ
อ่าอ่าอ่า
พอเรา เข้าโซเชียลเข้าดูในอินเทอร์เน็ต ก็เลยเอ๊ะเขาขายเบอร์เกอร์บนรถ
อืม
แล้วอาหารแล้วตอนนั้นประเทศเราก็ประเทศไทยเราเนี่ยเพิ่งเริ่มจะบูมเรื่องของฟู้ดทรัค
ครับ สัก7-8 ปีได้เนาะ
ใช่ครับ7-8 ปีเพิ่ง
อ๋อ
เริ่มเลยครับตอนนั้น
ใช่ๆๆคือฟู้ดทรัคเนี่ยแต่ก่อนเราไม่ค่อยรู้จักอะมีทำน้อยมากคือมีสักคันหนึ่งไปจอดนี่เราโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเลยถ้าย้อนหลังไปเมื่อสัก7-8 ปีนะ
ครับแล้วสมัยก่อนฟู้ดทรัคในประเทศเราก็จะเป็นอาหารฝรั่งซะ
อืมๆๆใช่ๆครับอืมๆ
99%เลย อาหารไทยบ้านเราหรือว่าจะเป็นอาหารอย่างอื่น
ครับ
นี้ผมก็เลือกเอาระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับข้าวขาหมูเนี่ยจะเอาอะไรขึ้นรถ
อา
ก๋วยเตี๋ยวมันเตรียมเยอะยากเพราะผมต้องทำงานคนเดียว
อ้อ อุปกรณ์เยอะต้องมาต้มน้ำต้องโอ้โฮทุกอย่างเลย
ผมก็เลยเลือกข้าว ใช่ผมก็เลยมาเลือกข้าวขาหมู
เออ ครับ
ช่วงแรกให้แม่ต้มให้เลยครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วผมไปขายอย่างเดียว
เข้าใจแล้วคือตอนแรกทำไม่เป็นงั้นก็คุณแม่ทำแล้วกัน
ใช่เจ้าของตู้ให้เลย
<laughs> ครับ
แล้วเราก็เอาขึ้นรถเราก็แต่งรถตามที่เราพอมีความรู้ที่เห็นแบบมาแล้วเราก็ไปหาที่ขายเลย
อาๆ
ทีนี้จุดเริ่มต้นของการขายก็คือ เวลาผมไปเจอฟู้ดทรัคที่เขาเคยขายอยู่ก่อนแล้ว
ครับ
ผมก็ขอว่าเดินเข้าไปหาแกเลยว่าพี่ผมอ่ะจะทำฟู้ดทรัค
อืม
ขายข้าวหมู
อืมๆ
ผมอยากขอมาด้วยหรือจะมีตรงไหนที่ทำให้ผมแบบไปจอดขายได้มั่ง
อืมสร้างเครือข่ายคือเดิมเนี่ยในยุคถ้าย้อนไป7-8ปีเนี่ย food truck มีน้อย
น้อยมากน้อยมาก
วันนั้นเวลาเราเจอพรรคพวกที่ทำคล้ายๆกันก็คือเครือข่ายแล้วแหละพี่ไปขายที่ไหนบอกผมด้วยนะผมไปด้วยคนนะอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่อย่างนั้นเลยเดินเข้าไปหาเขาเลย
อา
พี่หาที่ขายยังไงอ่ะ
ครับ
พี่มาจอดตรงเนี้ยพี่ติดต่อใครหรือว่าพี่ทำยังไง
อืมอืม
พอได้คุยกันเขาก็เลยชวนเข้ากลุ่มซึ่งในนั้นก็ฟู้ดทรัคอยู่
อ๋อ
หลายคัน
ครับ
แล้วฟู้ดทรัคคันนี้ก็จะเอางานตรงนี้มาอยู่ในกลุ่มมีใครสนใจไหม
อาๆคือใครสักคนหนึ่งที่ไปเห็นงานในท้องที่ไหนๆแล้วมันสามารถไปจอดรถได้เขาก็จะบอกกันในกลุ่มที่รวมกันอย่างนี้แหละ
ราคา ใช่แล้วครับเพราะว่าบางทีพื้นที่เขาต้องการ5คันต้องการ10คันที่เขาได้งานเขาก็1คันก็หาอีก9คัน
อา อ๋อ
ไปรวมกันโดยที่ไม่เหมือนกันเลย
ครับ โอ้ทีนี้สบายเลยไม่ต้องหาที่ประจำแล้วก็มีเครือข่ายที่โอเคไปไหนคาราวานฟู้ดทรัคเราจะไปด้วย
เปล่า ใช่ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนั้นเลย
เออๆครับ
ฮะนี่แหละ จุดเริ่มต้นนะตอนนั้นเลยที่ผมเริ่มได้เข้ามาทำแล้วก็เริ่มไปตามที่ต่างๆนั่นครับ
อา ครับ แต่ว่าคุณแม่ยังทำให้อยู่นะในช่วงเริ่มแรก
ยังทำให้อยู่ทีนี้มันมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าผมต้องหัดเอง
อา
ก็คือพอเวลาท่แม่
คุณแม่คงีไม่ทำให้ตลอดล่ะ
ทำ
<chuckles>
ปุ๊บแล้วขาย โชคดีขายหมด
อืม
และเราต้องนั่งดูคนอื่นขาย
อ๋อของที่แม่เตรียมให้เราหมดเกลี้ยงเลยขายหมด
ยังไม่หมดตา
แต่เวลายังไม่หมด
หมด
<chuckles>
เวลายังไม่หมดแล้วเราเสียดายโอกาสตรงนั้น
อา
ทีนี้การเติมของซึ่งเราไปขายที่อื่นไกลจากบ้านซึ่งแม่มาไม่ได้แน่นอนในการที่จะเติมของ
ครับ
ที่มัน ก็เลยเริ่มตอนนั้นคือเริ่มเรียนรู้จากศูนย์ในการทำขาหมูจนจบกระบวนการ
อืม
ดัน ให้ได้
ครับ
เพื่อที่เวลาเราไปขายที่อื่นแล้วมันต้องเติมของหรือมันต้องเตรียมเองเนี่ยเราจะได้ทำได้
อืม ครับคุณแม่ก็ถ่ายทอดวิทยายุทธให้แบบหมดเลยล่ะ
หมดเลยหมดเลย จับมือเลย
<chuckles> เออๆจากที่ทำไม่เป็นเลยวันนี้สูตรของคุณแม่ที่ขายเนี่ยของเราหมดแล้วเพราะเราทำเองหมดแล้ว
ผม ใช่ครับผม
ครับเออผมย้อนไปนิดนึงสิแล้วทำไมต้องเป็นข้าวขาหมูลุงจิ้มล่ะคือเฮียสรนี่เข้าใจว่าน่าจะมาจากชื่อคุณอดิศรนี่แหละเฮียสรใช่ไหมเออ แล้วลุงจิ้มเนี่ยมายังไงครับ
ลุงจิ้มเนี่ยก็แกก็คือชื่อพ่อผม
อ๋อ <chuckles>
เตี๋ยวไก่มะระ
อาๆ
ซึ่งมีออกรายการทีวีเยอะมาก
อ๋อในยุคนู้นนะ
ตลาดสด
ถ้าในยุคนู้นออกทีวีเยอะมากแปลว่าโอ้โฮทีเด็ดเลยนะ
ปู แกดังคือลุงจิ้มเนี่ยดัง
เออ ครับ
ผมเนี่ยมาทำขาหมูผมก็ยังไม่รู้จะเอาชื่ออะไรตอนนั้นก็คิดชื่อผมเองมันยังไม่คนไม่รู้จักก็เลยใช้ชื่อลุงจิ้มเลย
เออ อ๋อ
อันนี้คือที่มา
เฮียสรนี่ใครไม่รู้จักเลยแต่ถ้าลุงจิ้มเนี่ยลุงจิ้มออกทีวีบ่อย
ออกทีวีบ่อยใช่ครับ
<chuckles> อันนี้การันตีเบื้องต้นเลยว่าไม่ต้องถามถึงคุณภาพรสชาตินะเพราะว่าถ้าลุงจิ้มออกรายการทีวีบ่อยๆเนี่ยแปลว่าโดนใจประชานิยมแน่ๆ
อ่าฮะ
<laughs> เออ อ่ะผมกลับมาถามสูตรที่คุณแม่ถ่ายทอดวิทยายุทธให้คุณพ่อถ่ายทอดให้ของเรามันโดดเด่นมันแตกต่างจากคนอื่นๆอะไรยังไงบ้างครับตัววัตถุดิบที่มาใช้เหมือนกันไหม
จาก ที่ได้ feedback จากลูกค้า
ครับ
มาก็คือ
อ่า
ขาหมูลุงจิ้มเนี่ย รสชาติเนี่ย จะเป็นโบราณ ที่
อืม
เคี่ยวน้ำตาลนำหวานนำนิดนึง
อืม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 
นำนิดนึงครับ
ครับ
ไม่ใช่เป็นเหมือนกับเครื่องเทศเยอะเครื่องเทศจะอยู่ใส่กลางๆกลิ่นจะไม่ฉุน
อ่าเพราะขาหมูบางเจ้าจะกินเครื่องยาจีนฉุนหน่อย
แต่ลูกค้าบอกว่าจะ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ ปกติถ้าเกิดเครื่องยาจีนมันจะฉุนมาก
ครับ
ของลุงจิ้มจะใส่แบบกลางๆหย่อนลงมาจะไม่ฉุนมากแต่ได้กลิ่น
อ่าอ่า
ในระยะ 5 เมตรเนี่ยเดินมาเนี่ยได้กลิ่นแน่นอน
อ่าคือยาจีนมันจะตามมาห่างๆหน่อยอย่ามาเยอะถ้ามาเยอะเดี๋ยวมันแซงหน้า
<laughs> ใช่ครับแล้วก็
<laughs>
ทำนิดนึงกลมแล้วก็ปรุงรสแบบกลมกล่อม
อ่า มันก็จะทั้งนุ่มทั้งหวานเข้าเนื้อกันเลยทีเดียว
ใช่ครับเพราะว่าเราต้มเตาถ่านเราจะต้มตั้งแต่2 ทุ่ม
อื
ใส่ถ่านแล้วก็จะไปเปิดหม้ออีกทีตี
ม
5
โอ้โหต้มกันทั้งคืนนะ
ทั้งคืนครับปล่อยถ่านแล้วถ่านจะมอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ คือที่เรามาตักหนังละลายเข้าในปากได้เนื้อนุ่มๆเนี่ยมันเกิดจากการต้มเตาถ่านมาตลอดทั้งคืนเลยมันถึงนุ่มขนาดนั้น
แล้วก็ ใช่ครับผม
อืมหลายคนทานข้าวขาหมูอาจจะไม่ได้เอ้ยแป๊บเดียวแหละจริงๆคือไม่ละมันใช้เวลาทำถ้าอยากได้คุณภาพเนาะ
เวลา ใช่ครับ
แล้วผมดูข้อมูลทำไมต้องขาหมูขนาด
ครับ
2.5 ใหญ่กว่านั้นไม่ดีเล็กกว่านั้นไม่ดีหรือว่ายังไงครับ
จากที่ได้ลองใช้ ก็คือขาหมูประมาณ 2.5 กิโลเนี่ย
ครับ
หนังมันจะ ไม่หนามันจะน้อย
อืม
ถ้าขาหมู3 กิโลเนี่ยชั้นมันที่มันเป็นระหว่างหนังกับเนื้อเนี่ยมันจะเยอะมาก
อืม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 คือขามันใหญ่ขึ้นมันตัวใหญ่ขึ้นอายุก็มากขึ้น
ใช่ครับ
อ่า
และเกิดต่ำกว่า 2.5 กิโลเนี่ย
ครับ
มันจะหนักกระดูก
อ๋อ
จะใหญ่แล้วมันจะได้เนื้อ
มันยังไม่โตคือยังสร้างกล้ามเนื้อสร้างไขมันสร้างคอลลาเจนยังไม่พอ
ยังไม่พอครับยังไม่พอดี
อืมเฮ้ยแต่นี่แปลกนะครับคือปกติเขาจะมีเหมือนทำหมูหันเขาก็ต้องหมู3 เดือน2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะตามอายุแต่นี่เราใช้น้ำหนักเนาะ
ผมใช้น้ำหนักใช่ผมใช้ประมาณน้ำหนัก
เอออันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งละใช้น้ำหนักในการคัดสรรไม่ให้มันอายุน้อยไปไม่ให้อายุมากไปเพื่อให้ได้ตัวอย่างที่เราต้องการจริง
ครับเพราะจากมันเกิดจากการสังเกตเพราะเราใช้
ๆอืม
ขาหมูมาแทบจะ นี่เป็นน้ำหนักสัก2 โลก็เคยลองดูแล้ว
อ่า อันนั้นกระดูกเยอะไปเนื้อได้น้อยหน่อย
5ก็ลองแล้ว 3 โล ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเอาเยอะหน่อยคือเอา3กิโลขึ้นไปคือมันได้เนื้อได้หนังเยอะจริงๆแต่ว่ามันไอตัวไขมันมันไม่ได้อย่างที่เราอยากได้
ใช่ครับไขมันมันจะเยอะมากแล้วมันจะลอยเต็มเกือบ
อ่า อันนี้แอบกระซิบนะไม่หวงสูตรด้วยนะใครอยากไปลองดูก็ได้นะ2.5เนี่ยใช้ได้เลยเนาะ
ลองดูได้เลยครับ
แล้วของ คุณอดิสรไม่ได้มีเฉพาะแค่ขาหมูนะคือยังมีไส้มีไข่มีคากิคากิคือไอตัวส่วนที่มันเป็นเท้ามันใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า อันนี้ก็เป็นตัวที่ทำไปพร้อมๆกันได้ด้วยเหมือนกัน
ด้วยเหมือนกันครับโดยเฉพาะไส้นี่คือค่อนข้างที่จะหมดเร็วที่สุด
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าการทำไส้ของร้านขาหมูลุงจิ้มเนี่ย
ครับ
เวลาเราทำไส้เนี่ยเราจะ ต้มน้ำ ธรรมดาก่อนหนึ่งแล้วพอ
อ่า
เราต้ม ประมาณว่ายังไม่สุกมาก
อ่า
ประมาณ 50%
ครับ
แล้วเราก็จะไปตุ๋นอยู่ในน้ำพะโล้
อืมอืม
เพื่อให้ได้เต็ม 100% หลังจากนั้นเราจะขูดมัน
ครับ
ที่อยู่ในไส้ออกให้หมดเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่อันนี้มันเป็นเรื่องกลิ่นมันด้วยเนาะ
เรื่องกลิ่นแล้วก็เรื่องสิ่งที่เหมือนกับพวก
ค้างคาอยู่
ทรายก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเวลาเราเคี้ยวไป
อ่าอ่าอ่า ครับเอออันนี้เป็นเทคนิคเป็นสูตรลับเหมือนกันนะ เออแล้วผมดูข้อมูลนะคุณอดิศรวันนี้ไม่ได้แค่เป็นพ่อค้าขายขาหมูอย่างเดียวนะเป็นครูสอนแล้วด้วยนะตอนนี้
ไป เอาไปผัด ครับผมมีคอร์สที่เราร่วมกับ มติชนอะคาเดมี่
สอนอาชีพกันเลย
สอนอาชีพกันเลยสอนทำขาหมูตั้งแต่ศูนย์ยัน ทานได้แล้วก็
อ่า
ออกว่าวิธีการขายของเราที่เกี่ยวกับเรื่องของฟู้ดทรัคเราจะบอกหมดเลย
ไม่หวงวิชากันละเพื่อการสร้างรายได้สร้างอาชีพกัน
ครับ ครับผม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครูที่สอนอาชีพกันด้วยนะครับเอ้านะ
ซึ่งสอนมาก็คือเมื่อวันที่23ที่ผ่านมาเนี่ยครับ 23
โอ้2 วันที่แล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับสามารถไปดูรายละเอียดหรือว่าบรรยากาศในการสอนหรือว่าอะไรเนี่ย ได้ที่เพจของ มติชนอะคาเดมี่
เขาจะมีเพจมีเว็บไซต์ด้วยล่ะของมติชนผมเคยเข้าไปดูอยู่
ใช่ครับ
เขาก็จะมีรายละเอียดการสอนมีคลิปมีอะไรให้ดูด้วยนะ
ใช
อ๋ออันนี้น่าสนใจแล้วของคุณอดิศรเองก็มีเพจให้ติดตามได้ด้วยเหมือนกัน
่ มีครับแต่ผม ก่อนที่จะเหมือนกับว่า สนใจจะไปเรียนหรือจะอะไรลองไปทานกันก่อนลองไปตามที่เพจว่าจอดที่ไหนไปทาน
อ่าอ่าอ่า <laughs> เดี๋ยว เนี่ยแหละที่จะต้องถามเพราะว่าพอเป็นฟู้ดทรัคมันไม่มีที่ที่ประจำอ่ะอย่างเมื่อวานนี้ก็ไปนู่นเขาชีจันทร์นู่นไปดูคาราบาวถ้านั้นถ้าอยากทานครับคุณอดิศรเราจะดูได้ยังไงว่าคุณอดิศรจะไปจอดที่ไหนจะไปทานได้ที่ไหนหรือว่าเดลิเวอรี่ได้ไหมมีไหมครับ
ครับ ผมจะทำการ โพสต์และบอกว่า
อืม
วันเนี้ยเราจะไปจอดที่ไหน
ไปเจอที่ไหน อ่า
ไปจอดที่ไหนซึ่ง ติดตามได้ทางเพจ
ครับ
ขาหมูลุงโดยเฮียสร
อ่า
ถ้าใกล้พื้นที่ไหนก็เดี๋ยวลองโฉบไปทานดูได้
ครับ อันนี้คือฟู้ดทรัคจะไปจอดอยู่ตามงานเพจก็คือขาหมูลุงจิ้ม by เฮียสรเนี่ยนะ
ใช่เลยครับผม
เนี่ยถ้าเข้ามาปุ๊บตอนนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือเขาชีจันทร์เนี่ยแหละที่คาราบาวไปเล่นคอนเสิร์ตกันก่อนลาคาราบาวกันเนี่ยนะแล้วก็โอ้โหคึกคักเลยทั้งฟังคอนเสิร์ตดูคอนเสิร์ตกันเต็มอิ่มแล้วก็อิ่มหนำสำราญกับขาหมูเนี่ยนะไปลองชิมกันก่อนด้วย แล้วเดลิเวอรี่ยังจะมีให้สั่งทานได้ไหมคุณอดิศร
เดลิเวอรี่ตอนนี้เราเคยทำตอนช่วงโควิดแต่ตอนนี้เรามีแผนที่จะทำเป็นหน้าร้านและกระจาย Delivery ซึ่งตอนนี้เราปิดไปก่อนระบบเรายังไม่เสร็จ
อ๋อ ครับเตรียมจะเปิดแฟรนไชส์ด้วยแล้วเหมือนกันนะอย่างนั้นเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะ
ใช่ครับผม
ขอบคุณมากๆครับคุณอดิศรครับให้กำลังใจนะเดี๋ยวสักวันจะตามไปทานโดยเฉพาะในงานคอนเสิร์ตนี่แหละเดี๋ยวได้เจอกัน
ยินดีมากครับมาเลยครับพี่
<laughs> ขอบคุณมากๆครับให้กำลังใจนะเดี๋ยวรอทานครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับคุณอดิศรมั่งน้อยครับเจ้าของร้านข้าวขาหมูลุงจิ้ม by เฮียสรนะครับไปลองทานกันดูได้นะครับ search ขาหมูลุงจิ้ม by เฮียสรดูกำหนดการว่าเขาไปจอดที่ไหนยังไงแล้วก็เข้าไปติดตามกันครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ